เอาล่ะ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ PGFroz Channel นะครับ แล้ววันนี้อยู่กับการรีวิวตัวละคร Shirley SP นะครับผม ต้องขอบอกเลยว่า Shirley เนี่ย จริงๆแล้วถ้ายังไม่ได้ Enhance นะครับ ก็คือจะเป็นตัวที่ใช้ค่อนข้างยากมากนะครับ แต่ถ้าเกิดว่า Enhance ไปแล้วเนี่ย ต้อง Enhance สองด้วยนะ ต้องบอกว่าเป็นสุดยอด sup กันเลยทีเดียว เอาละเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเดี๋ยวเราไปดูในส่วนของ stat กันก่อนนะครับผม ซึ่ง stat เนี่ยจะมีการโจมตีอยู่ที่ หกพันหกร้อยเก้าสิบเจ็ด ส่วนเลือดอยู่ที่ สามหมื่นแปดพันหกร้อยแปดสิบสอง แล้วก็ใช้ orb ในการฟื้นคืนชีพอยู่ที่ แปด นะครับ แล้วก็เชอร์เลอยู่ในตำแหน่งสีขาว เอาล่ะเดี๋ยวเราจะไปดูในส่วนของ skill กันนะครับผม ในส่วนของ Advisor Skill นะครับ ก็คือทุกๆ สาม turn เนี่ยจะสุ่มติด buff Enhance ให้กับ orb จำนวน สอง ลูก แต่ถ้าเกิดว่า Enhance สอง ไปแล้วเนี่ยจะเป็นทุกๆ สอง turn เนี่ยติด buff Enhance ให้กับ orb สอง ลูก โดยจะติดให้กับสีที่เลือกนะครับ หมายความว่าถ้าเราเลือก point ไปที่เพื่อนที่อยู่ในตำแหน่งทอง แล้วทุกๆ สอง turn จะเกิด buff Enhance อยู่ที่ตำแหน่งทองเท่านั้นนะครับ มันจะไม่วิ่งไปที่สีอื่นเอาละในส่วนของ Passive Skill นะครับ เมื่อเริ่ม turn ถ้า Stack Planet ครบ สาม หก หรือ เก้า จะโจมตีศัตรูที่เลือก หนึ่ง ครั้ง มอบเกราะให้กับเพื่อนที่เลือก และก็ถ้าเกิดว่า Enhance สอง ไปแล้วเนี่ย จะทำการ heal ให้ด้วย แล้วก็จะมีการทำลาย orb ขาวจำนวน หนึ่ง ลูก ถ้า Enhance สอง ไปแล้วเนี่ย จะทำลาย สอง ลูกนะครับผม กรณี stack ไม่ครบ จะสุ่มติด buff Enhance ที่ไม่ใช่สีขาวจำนวน หนึ่ง สอง และ สาม ลูกขึ้นอยู่กับ stack ที่มีนะครับ ใน skill การใช้ หนึ่ง orb นะครับ ก็คือจะเป็นการอัพ stack Planet หนึ่ง ขั้นนะครับ แต่ถ้าเกิด Enhance เนี่ยจะแปะ buff Enhance ให้กับ orb ด้วยนะครับ ที่ไม่ใช่สีขาวและไม่มี buff หรือ debuff อยู่จำนวน หนึ่ง orb นะครับ แสดงว่ามันไม่สามารถที่จะลบ debuff ออกจาก orb ได้นะครับ skill สอง orb นะครับ ก็คือ up stack Planet สอง ขั้น แต่ถ้าเกิดว่า Enhance ไป หนึ่ง ขั้นนะครับ จาก สอง จะเปลี่ยนเป็น สาม ขั้น และแปะ buff Enhance ให้กับ orb ที่ไม่ใช่สีขาวแล้วก็ไม่มี buff หรือ debuff อยู่จำนวน สาม orb ใน skill ulti นะครับ ก็คือการใช้ สี่ orb แบบสี่เหลี่ยม up stack Planet สาม ขั้นนะครับ แต่ถ้าเกิดว่า Enhance ไปแล้วจะกลายเป็น หก ขั้น แล้วก็แปะ Enhance ให้กับ orb ที่ไม่ใช่สีขาวและไม่มี buff หรือ debuff อยู่จำนวน สาม orb เช่นเดียวกันกับ skill สอง orb นะครับผม เอาล่ะทีนี้เดี๋ยวผมจะอธิบายเพิ่มเติมเกี่ยวกับลักษณะของตัว Passive Skill ของตัว Shirley SP ก่อนนะครับ เพราะว่ามันต้องทำความเข้าใจนิดนึง เอาละครับ ก็เข้ามาที่ตัวอย่างกันเนาะ คือตอนนี้เนี่ยผมเดี๋ยวจะให้ ตัวเชอร์เลใช้ skill ที่สี่ก่อนนะครับ ให้ทำความเข้าใจนิดนึง ก็คือ skill สี่ off ใช่ไหมก็คือ เปลี่ยน stack ให้เป็นหก stack นะครับ เพิ่มแล้วก็มี buff enhance ที่ไม่ใช่สีขาว นะครับ ก็จะเป็นลักษณะตามนี้ เดี๋ยวแป๊บนึงนะ ผม slow ให้ดูก่อน
光、輝き、そして光。
อ่ะ ทีนี้เห็นไอ้ตัวข้างหลังเชอเลไหมครับ ที่วิ่ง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 ตรงนั้นน่ะ ตรงเนี้ยจะเป็นตัวที่สามารถให้ดูได้นะครับเนี่ยตรงนี้ มันจะมีตัวที่สามารถเช็คว่า มันทำการ ติด stack ครบ สาม หก หรือ เก้า หรือยังนะครับ ก็คือข้างหลังเนี่ยมันจะเป็นลักษณะเหมือนดาวเคราะห์อ่าเป็นลูกกลมๆวิ่งอยู่ แล้วเมื่อไหร่ถ้ามันมีการลิงก์กันแบบเนี้ยมันบอกว่าเชอเลจะทำการโจมตีแล้วนะ อ่าแบบนี้เป็นต้นนะครับ ทีนี้ ถัดมาเดี๋ยวเรามาดูในส่วนของ stack ก่อน ตอนนี้มันอยู่ที่หก stack ละ หน้าตาจะเป็นลักษณะนี้ แล้วถ้าเกิดว่าผม อัด skill สองเข้าไปให้เพิ่ม stack อีกสามมันก็จะครบเก้าแต่ว่าผมจะให้เป็น ตัวนายาเป็นตัว trigger skill ให้นะครับ เพราะว่าตอนนี้ orb มันไม่ได้ มีความเหมาะสมที่จะใช้เท่าไหร่
星が帰流星の嵐。
อ่าเห็นไหมครับ ตอนนี้ก็คือ stack ครบเก้าแล้ว แล้วมันจะเรียงเป็นลักษณะนี้ ส่วนเมื่อกี้ตอนเริ่ม turn จะเห็นว่าเชอรีทำการโจมตีออกไป แล้วก็มีการสร้างเกาะกับ heal ให้ด้วย ดูที่ปังเป็นตัวอย่างนะครับ ตอนนี้ปังมี เกาะอยู่ แต่ทีนี้ตอนนี้ stack มันเต็มแล้ว ถ้าผมไปกดใช้ skill ใช้ orb ขาวหนึ่งลูก มันจะเกิดอะไรขึ้น เดี๋ยวเราดูนะครับ แต่ส่วน ผมจะ ย้าย point มาที่นายานิดนึง
星の鼓動を感じない？
อ่ะ ก็คือตอนนี้กลายเป็นว่า ดาวเคราะห์มันไม่เรียงกันละ แล้ว stack ที่เกิดขึ้นคือมันลดเหลือแปด นะครับ พอมันลดเหลือแปดเสร็จปุ๊บเนี่ยกลายเป็นว่า เชอเลจะไม่ทำการโจมตีออกไปนะครับ ไม่มีการ heal ไม่มีการสร้างเกราะอะไรทั้งนั้น แล้วก็ด้านมุมด้านขวาสุดจะมีการติด buff enhance เกิดขึ้น ทีนี้ถ้าผม อ่า ลองใช้ในส่วนของ skill orb ขาวอีกหนึ่งรอบนะครับ มันก็จะกลับมาเป็น เก้า stack แล้วก็จะเริ่มโจมตีแล้วก็ heal อีกครั้งหนึ่ง ทีนี้ ถ้าผม ลดมากกว่านั้นล่ะ ไม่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 ใช่แค่ใช้ skill หนึ่ง orb เอาเป็นลดทีละสองไปเลยนะครับ
星が帰
อ่ะตอนนี้ stack ก็จะร่วงลงมาเหลือแค่หกใช่ไหมครับก็คือเพิ่มเท่าไหร่ก็จะลดลงไปเท่านั้นเหมือนกัน แล้วก็ จะเข้าทีนี้ผมจะเปลี่ยนตรงนี้ให้ดูก่อนคือ ผมจะให้มันมี stack อยู่ในระหว่าง หกถึงเก้านะครับก็คือตั้งแต่เจ็ด เจ็ด เจ็ดหรือแปดนะครับเพื่อจะดูว่าการติด buff แบบมันจะเป็นยังไงบ้างนะครับ
星の鼓動を感じます。
นี่ครับมันจะสุ่มทั้งหมดเลยนะมันจะไม่ได้บอกว่าติดเฉพาะตัวที่เลือกมันไม่เหมือนกับตอนที่มันเป็น advisor มันก็จะแปะให้เลย ใน turn ถัดๆมันก็จะคือแปะให้ทุก turn นะครับ
星が
มันก็จะแปะไปเรื่อยๆ อ่า ประมาณนี้เป็นต้นนะครับ พูดง่ายๆว่าจริงๆแล้วเชอร์เล ควรที่จะมี
星の鼓動を感じます。
stack สาม หก หรือเก้านะครับเพราะว่า point หลักๆของเชอร์เลเลยคือการทำลาย orb การ heal แล้วก็การสร้างเกราะนะครับผมเพื่อที่จะให้ มันเกิดการโจมตี สี่ orb อยู่เรื่อยๆแบบนี้
流星の嵐。流星の嵐。
ถ้าเกิดว่าเพื่อนตัวไหนจะตายแล้วก็ย้าย point ไป แบบนี้นะครับ point ไปเรื่อยๆแล้วก็ ให้เพื่อนโจมตี อ่าผมจะเล่น speed ขึ้นมานิดนึง ส่วนถ้าเชเลจะตายใช่ไหมก็ point มาตรงนี้แล้วก็ผมอาจจะ buff ให้นายา buff ให้ก็ได้อย่างเช่น อ่ะยิง skill หนึ่งปุ๊บ มันก็จะ heal แรงขึ้นด้วยอะไรประมาณนี้เป็นต้นครับผม เอาละครับจากการดู skill เมื่อสักครู่นี้จะเห็นว่ามันเป็น sup ที่ค่อนข้างดีมากนะครับแต่ทีนี้ ต้องบอกว่า ทีมที่จะเข้าคู่นะต้องบอกว่าเลยว่าเยอะมากนะครับสามารถไปกับทีมไหนก็ได้แต่ว่า จริงๆแล้วมันจะมีสองตัวละครสำคัญที่ควรที่จะมาแปะอยู่ในทีมนะครับ ก็คือจะเป็น Sherlock เอส พี กับ Lisa เอส พี นะครับจริงๆสองตัวนี้เนี่ยควร Enhance ทั้งสองด้วยนะครับ ให้เป็น Enhance สองขั้น ทั้งหมดเลย คือ สองตัวนี้มันดีตรงที่ว่า มันจะเป็นทีมที่เน้นการทำลาย orb ทั้งหมดลิซ่าก็ทำลาย orb เชอร์เลก็ทำลาย orb เชอร์ล็อกเองก็ทำลาย orb เหมือนกัน หมายความว่าไงหมายความว่าตำแหน่งที่พวกนี้ไม่ได้อยู่จะสามารถใช้ skill สี่ orb ได้ตลอดเวลานะครับผม แต่ทีนี้ถึงบอกว่าไอ้พวกนี้ควรที่จะอยู่ในอยู่ในทีมนะครับแต่ว่า ไม่ควรจะเอาเชอร์ล็อกกับลิซ่ามาอยู่ทีมเดียวกัน เพราะว่ามันจะทำลายทำลายไปเรื่อยๆทำลายไปเรื่อยๆจนกลายเป็นว่ามันก็เหมือนไม่ได้ทำลาย rune อะไรทั้งสิ้น ไม่ได้ทำลาย orb อะไรเลยนะครับผมก็ควรที่จะเลือกระหว่างเชอร์ล็อก เอส พี หรือลิซ่า เอส พี แล้วแต่ว่าเราอยากให้ตัวละครตำแหน่งไหนทำ damage เป็นหลัก หรือให้มันเป็น point หลักในการใช้ skill ulti นะครับผมไม่ว่าจะเป็น สี่ หรือ หก ก็ก็ตาม ส่วนตัวละครถัดมานะครับ อันนี้คือแนะนำเลยว่าอย่าเอาไปลงเด็ดขาดนะครับ ก็จะเป็นตัวละครดังนี้นะครับ ก็คือจะมีทินโดมู เอส พี ดีแลน คิตตี้ อาร์ เอ็ม แซด แล้วก็จาฮาน เอส บี นะครับ ที่ไม่แนะนำให้เอาไปลงเลยเนี่ย เพราะว่าอะไร เพราะว่าตัวละครทั้ง สี่ ตัวเนี้ยมันจะเป็นตัว trigger skill ทีมนะครับทำให้เราไม่สามารถที่จะให้เชอร์เล เอส พี เนี่ยโจมตีแล้วก็ sup เราได้อยู่ตลอดนะครับผม มันจะกลายเป็นว่าเดี๋ยวก็หลุดมา buff อยู่เรื่อยๆ อะไรประมาณนี้ ซึ่งจริงๆ ถ้าเกิดว่าอยากให้ buff อ่ะ มันใช้ตัวอื่นจะดีกว่าในการ buff นะครับ เพราะว่าบางตัวเนี่ย มันมีทั้ง buff Damage Reduction ร่วมด้วย War Cry ร่วมด้วย หรือว่า Rage ร่วมด้วยอย่างเงี้ย พวกนั้นมันมี buff สองสามอย่างอ่ะ มันติด มันติดอยู่การใช้ skill หนึ่งครั้ง ซึ่งผมมองว่ามันดีกว่า การที่จะติดเฉพาะตัว Enhance อย่างเดียวนะครับ เอาล่ะ เดี๋ยวมาดูในส่วนทีละตัวก่อนเนาะทินโดมูเนี่ย มันบังคับอยู่แล้วว่าจะมีการเปลี่ยนสี orb เป็นสีฟ้าค่อนข้างเยอะ แล้วถ้าเกิดว่าเมื่อไหร่ใช้ skill สองหรือ skill สี่เนี่ย มันก็จะเป็น trigger skill ให้ทำให้เชอเลเนี่ย หลุดจาก stack ที่มีนะครับ ถัดมาเป็นตัวดีแลนดีแลนเนี่ย เมื่อไหร่ที่เกราะเต็มปุ๊บ มันก็จะ trigger skill ตัวละครทั้งสองตัวหลังนะครับ อันนี้ก็จะหลุดเหมือนกัน แล้วความเด่นของดีแลนก็คือเมื่อไหร่ที่เกราะเต็ม มันก็จะการใช้ใช้ trigger skill นี่แหละ นั่นคือจุดเด่น ฉะนั้นถ้าเกิดเราเอาไปร่วมกัน แล้วเราตัดสินใจที่ว่าจะไม่ point ไปที่ดีแลนดีแลนเองไม่มีประโยชน์เลยนะครับผม ถัดมาเป็น Kitty Eye เอ็ม แซด นะครับ Kitty Eye เอ็ม แซด เนี่ย ไม่แนะนำตรงที่ว่าใน skill ที่ สาม ของนางนะครับ เมื่อมี buff ครบทั้งสองอย่างก็คือเป็น Charisma กับ Regen จะ trigger skill ในตำแหน่งขาวสอง orb มาคือมันจะดีเฉพาะช่วงแรกนะครับผมก็คือช่วงตั้งแต่ศูนย์ stack สาม stack อย่างประมาณนี้หรือหก stack มันสามารถช่วยให้เชอร์เลเนี่ยขึ้น stack เก้าได้อย่างเร็ว แต่ทีนี้ Kitty Eye อ่ะ มันชอบเปลี่ยน อ๋อเป็นเป็นของตัวเองอยู่แล้วเป็นสีตัวเอง แล้วก็ติด buff ไว้ด้วย ฉะนั้นเนี่ยโอกาสที่จะใช้ skill ของ Kitty Eye เนี่ย มันค่อนข้างสูงที่จะซวยโดน buff เข้าไปด้วยนะครับ ถัดมาจะเป็นจาฮาน เอส บี จาฮาน เอส บี เนี่ยต้องบอกว่า ถ้าไม่ได้ enhance ไม่ควรใช้ แต่ถ้าเกิด enhance สอง ไปแล้วเนี่ย เออโอเค มีความน่าใช้ขึ้น เพราะว่า passive skill ของจาฮาน เอส บี เนี่ยมันบอกว่าเมื่อไหร่ที่โดนตีแล้วตัวเองติด taunt อยู่ มันจะสุ่ม trigger skill ให้กับเพื่อนแนวหลังนะครับผม แต่ทีนี้ถ้าเกิดว่า enhance สอง ไปแล้ว มันจะไป trigger เฉพาะตัว skill ที่เลือก เอ้ยตัวละครที่เลือกนะครับ ฉะนั้นก็มาสามารถควบคุมได้ แต่ก็อย่างว่าแหละ ถ้าไม่ได้ enhance เนี่ยมันไม่น่าใช้เลยอยู่ดีสุ่มมาโดนตัวเชอร์เลเนี่ย มันก็หลุดหลุด combo ไปเอาดื้อๆนะครับผม แล้วถ้าเกิดว่าเฮ้ยแล้วตัวอื่นน่ะ มันมีห้ามอีกไหม จริง ๆ มันก็พอมีนะครับ อย่างยานโบ เอส บี เนี่ยก็เป็นตัวหนึ่งที่ไม่ค่อยจะเข้าคู่กันเท่าไหร่ แต่ว่ามันก็สามารถคู่ได้ต่อเมื่อที่มีเป็น Enhance สอง มาแล้ว ตัวยานโบเองก็สามารถทำลาย orb สีดำของตัวเองได้เหมือนกัน คือยานโบเนี่ยผมอธิบายนิดนึง มันจะคล้ายๆเชอร์เลตรงเมื่อเก็บ stack ครบปุ๊บ มันจะทำการโจมตีทุกตัวนะครับ ทุก turn แต่ถ้าเกิดว่ามีการใช้ skill ของยานโบขึ้นมาอีกเนี่ย มันก็จะลด stack ตรงนั้นลงไปนะครับ แต่เมื่อไหร่ที่มันมีการ enhance มาแล้วเนี่ย มันก็สามารถที่จะทำลาย orb แล้วก็ใช้ได้รัวๆ แล้วตัวอื่นล่ะ อย่างนายาเมื่อกี้นี้ถ้าเกิดว่าผมใช้ skill สอง ใช่ไหมครับสอง orb เนี่ย มันก็จะไป trigger ตัวเชเลเหมือนกันไม่ใช่เหรอ แต่ว่านายามันมันยืดหยุ่นกว่า ตรงที่มันสามารถใช้ skill หนึ่งก็ได้เพื่อจะ buff เชเลขึ้นมา หรือใช้ skill ulti สี่ orb ก็ได้ เพื่อที่จะให้ติด War Cry ถาวร และ War Cry ก็เหมาะกับเชเลด้วยตรงที่ว่าเชเลมันบังคับใช้ skill ตัวเองอยู่แล้วทุกต้น turn ฉะนั้นเนี่ย stack มัน stack ของ War Cry ก็จะสูงขึ้นเรื่อยๆนะครับผม เอาล่ะ การรีวิวคร่าวๆก็ประมาณนี้นะครับ ถ้าเกิดว่าใครที่จะเอาเชอร์เลลงจริงๆอ่ะ แนะนำว่ารีบปั้นให้สุดก่อนนะครับ อาจจะไม่ต้องถึงขั้นบวก สิบห้า ก็ได้ แต่อย่างน้อยก็คือต้องมี enhance สอง ก่อน แล้วมันจะน่าใช้มากนะครับ สามารถไปได้ในหลาย ๆ ที่เลย ยกเว้น จริง ๆ ก็จริง ๆ ก็ลงได้นะ ไอ้ถ้าสมมติว่าเจอด่านอย่างเช่น มันจะมี Mirror Image ไม่ใช่ Mirror Image ก็คือไอ้เกาะสะท้อนนะครับ อ่า ไอ้ตัวเกาะสะท้อนเนี่ย ถ้าเกิดว่าเราใช้ อ่า stack เก้าโจมตีใส่เกาะสะท้อนเนี่ยมันจะท้อนสะท้อนเราแรงเหมือนกัน แต่ถ้าเกิดว่าเรามี stack แค่สามอย่างเงี้ย แล้วมันโจมตีไปแป๊กเดียว มันจะไม่แรงเท่าไหร่นะครับ อย่างเงี้ยก็เอาไปได้ อ่า แต่ก็จริงๆก็ไม่ค่อยเหมาะสักเท่าไหร่ เอาล่ะ ถ้าเกิดใครมีคำถามอยากจะสอบถามอะไรเพิ่มเติมสามารถทิ้งไว้ที่คอมเมนต์ได้เลยนะครับผมหรืออยากให้อยากให้ทำตัวไหนเพิ่มก็คอมเมนต์ไว้ได้เช่นกัน ส่วนสำหรับตอนนี้ก็ก็ขอขอบคุณนะครับที่ดูมาจนจนถึงตอนนี้แล้วก็ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับผม แล้วก็พบกันใหม่ในคลิปหน้าครับผมสำหรับวันนี้บ๊ายบายครับ